วันที่ 18 มิถุนายน 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 77 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอู๋เหวย ในหัวข้อ เราจะทำให้คุณงามความดีมากกว่าการรับได้อย่างไร ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 44 กล่าวว่า ตระหนี่เกินไปจะสิ้นเปลืองมาก สมบัติล้นฟ้ากลับเสียหายยับเยิน หมายความว่า อย่าโลภ เมื่อมีความโลภจะเป็นการเหยียบบนตาชั่งฝั่งที่ได้ กฎธรรมชาติย่อมต้องเพิ่มลูกตุ้มน้ำหนักฝั่งที่เสียมากขึ้น อันที่จริงเมื่อคนเรายังไม่พอ ส่วนมากจะมุมานะก้าวรุดหน้า แต่เมื่อมีเหลือเฟือกลับจะเหนื่อยหน่ายและเกียจคร้านได้ง่าย ด้วยเหตุนี้ผู้คนจำนวนมากจึงมิได้ล้มเหลวในช่วงยกระดับ แต่กลับถูกอานิสงส์โค่นล้มหลังจากงานสำเร็จและมีชื่อเสียงแล้ว เราจะทำให้คุณงามความดีมากกว่าการรับได้อย่างไร ต้องบ่มเพาะให้เป็นนิสัย นั่นคือการนำสิ่งที่เหลือมาเผื่อแผ่ให้คนทั่วหล้า ตัวอย่างเช่น บริจาคทรัพย์สมบัติที่มีเหลือเฟือให้แก่ผู้อื่น เพื่อบรรเทาทุกข์ของเขา หากมีสติปัญญาเหลือเฟือให้ถ่ายทอดกฎที่ถูกต้อง และให้คติแก่ผู้อื่น เพื่อจุดแสงสว่างในใจคน หากมีเวลาเหลือเฟือ ให้อุทิศกายเพื่อรับใช้และสร้างสรรค์สภาพแวดล้อม หากมีความรู้ความสามารถเหลือเฟือ ให้ทำงานอย่างสุดจิตสุดใจ ช่วยสนับสนุนคนใหม่ หากมีความสุขเหลือเฟือ ให้ยิ้มแย้มและชื่นชมยินดีเพื่อส่งต่อความสุข ทุกคนล้วนมีด้านที่ตนมีเหลือเฟือ ขอให้ค้นหาแล้วสละออกไป เมื่อมองจากหลักเกณฑ์ทางสังคมแล้ว ดูคล้ายไม่มีประโยชน์อะไร แต่หากมองจากกฎธรรมชาติ เมื่อเราใช้การเสีย มาทะลุทะลวงท่อส่งพลังงาน กฎธรรมชาติจะให้การได้หลั่งไหลผ่านเราอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้คุณประโยชน์แก่คนทั่วหล้าได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้น เมื่อมีคุณงามความดีมากกว่าการได้ สิ่งที่เราได้รับจะมิเพียงเป็นการเสพสุขกับชื่อเสียงและผลประโยชน์ตามหลักเกณฑ์ทางสังคมเท่านั้น ในเวลานั้นสิ่งที่เราถือครองจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้เปรื่องปราชญ์ชี้นำทาง ความช่วยเหลือจากผู้มีพระคุณ การปกป้องจากมวลชีวิต และความเลื่อมใสจากมหาชน ซึ่งยากที่จะซื้อด้วยเงินทองได้ นี่มิใช่สภาวะที่ดีที่สุดของชีวิตคนเราหรอกหรือ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เผยแพร่วันที่ 2326